กราบสวัสดีและสบายดีบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาว บ่ว่าพ่อๆแม่ๆอยู่เมืองนอกเมืองนากะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสัญญาเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮามาแต่เฮือนน้องเบยพี่น้องเนาะเฮาก็ได้ซื้อของฝากเล็กๆน้อยๆน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเนาะ อันคือมักแตงกับมักเขือพี่น้องเฮาสิไปผากไอดอนเพิ่นเนาะนี่เพิ่นจะอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ย เฮาก็มาเป็นทีมงานเนาะมื้อนี้ก็ มาทุกช่องเลยเบาพรเบาหลาเนาะแล้วก็เบาหน่อยพี่น้องเอ้ย เอาก่อนอื่นเฮาสิเขาไปหาอ้ายเพิ่นก่อนพี่น้อง อู้ของหลายดิ เอาสบายดีอ้าย
สบายดีสบายดี้
โอ สบายดีไอดอน
โดยสบายดี
ไปได้ฝนตกหวังไรนี่อ้าย
ก็อยู่ที่นะฝนตกเองเนาะ
อ๋อ โดยโดยพี่น้องเอ้ยมันอยากสะท้อนแสงจังหน่อย เอาเอาลงมือก็ได้อ้ายเอาลงมือก็ได้โอ้เอาของผักน้องเด้อนี่
โดย
อ๋อเถอะพี่น้องเอ้ย
ใจอะไร
เอาบ่หน่อยบ่นะโอ้สบายดีบ่หน่อย
อ๋อสบายดีเด้อบ่
สบายดีสบายดี
โอ้เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาพี่น้องเอ้ย
สัญญาเด้อ อ๋อตุบัดนี้มันคือมันคือลงไปจังซี่บัดนี้ <laughs> พายุบ่โอ
เอามันพายุ เฮ็ด โดย
อื้
พายุก็มาจากพี่เนาะ
ม
โดย
โดยโดยเอ่อเตอเนาะเอาสบายดีพี่น้องใหม่เด้อเอาเอาอยู่ดีมีแฮงเอา
สบายดี
ปิ้งไก่เอาไปกินตะแลงเนาะ
มาฝากเพิ่นเล็กๆน้อยๆเนาะบ่หน่อยเนาะ
อ่าโดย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 
โดย
โอ
เอ้ อ
เธอ
ยุงลาย
ยุงลาย
ยุงลายเนาะ
โดย
เออ
โอ้มุงไม่บ่อายมุง
บ่มี
บ่มีมุง
บ่มีมุง
โดย
คายบัดนี้ ดังไฟเลยเนาะ
โดย
เดี๋ยวดัง
พี่น้องเอ้ยก็คือทางเฮากะ มาถ่ายไอดอลเธอเดียวก็ว่าแม่นเนาะบ่หน่อย
โดยมาครั้งอ่ามาครั้งที่สองเนาะ
โดย
ครั้งที่สองอันนี้เฮามาครั้งแรกก็เฮาจะบ่ได้อยู่
อืมอ่ะ ขออนุญาตนิดไมค์ก่อน
โดย
นำเพิ่นเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย เป็นได้แต่ละมื้อไปดำนาซะเขาเจ้าบ่
โดย
อืม
อ๋อ
นี่บ่ดำหน้านี่บ่
โดย
เขาเจ้าให้ไปได้อ้าย
อ๋อ
ฮะ
เขาเจ้าให้ไปได้พอได้กิน
พอได้กินข้าวแล้วคนละพอ
อ๋อแสดงว่าอ้ายดำนานี่พอได้กินข้าวน้ำเพิ่นแล้วก็พอ
โดย
อืม
อืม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 พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็บ่มีพี่น้องปองป้ายเนาะ
โดย
บ่มีพ่อบ่มีแม่บ่มีครอบบ่มีครัว
โดย
แม่น
ก็เลยว่าเฮ็ดนาซอยเขาเจ้า
โดย
อื
อืมพี่น้องก็บ่มีเนาะ
มอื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 ม
โดย
ลำบากเนาะบ่หน่อยเนาะ
แม่นแม่นไปได้มื้อนี้แล้วหรือบ่นาหรือว่าจั่งใด
ยัง
ยังเนาะ
อืมได้ช่องให้มันนี่
เออ สองไร่
โดย
โอ้ เจ้าไถนาบ่หรือว่าดำเจ้านะ
ทั้งไทยทั้งลำ
โอ้ทั้งไถทั้งดำเนาะ
โดย
ไข่นี่เซาคักแล้วบ่ไข่นี่
ก็บ่ทันเช้าไปได้ครับพออยู่เท่านั้นละ
อ๋อพอบุกบืนได้เนาะ
โดย
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ เออถือว่ามันก็ช่วงนี้ก็บ่ได้แดดปานใดเนาะมีฝนมีหยังมาหำฮอยลงมาอยู่
โดย โดย
เออ
ว่าง่ายๆว่าพอบรรเทาเนาะอ้ายเนาะ
โดย
อ๋อ โธ่ ยุ่งเลยนะพี่น้องลายลีลอเนาะ
ยุงลายยุง
โคตรยุ่งเลย
แม่น
อืม
มีแต่ว่าอัน คันมีหม่งนี่อาจจะดีเนาะบ่หน่อยเนาะ
แม่นๆ
โดย
มีหมู่นี่อาจสิดี
มีหม่งอาจจะดี ตื่นมาแล้วจะไปดำซอยเขาเจ้าหรือบ่
โดย
อ๋อ
ตื่นมาเรื่องขาดก็อย่างลำเนาะขาด
คาดเลย
ไปไทย
ขาดคอยขาดไทยไทยแล้วได้ไทยแต่แรง
คาดเลย อ๋อคาดไว้แล้วอะไรไถไว้แล้ว
ไทยแล้วอ่ะ
มื้ออื่นก็คาดเลย
โดย
โอ
กิน้นี่ก็จะไทยแหละ
ไทยแล้ว
เอามันบ่แข็งบ่อ้าย
อ๋อ
บ่
บ่แข็งเนาะเพิ่นว่า
อ๋อเป็นนาดินต้ม
โดย
อื
อืม
ม จะคนดำหันอาย
สี่ห้าคนนี่แล้ว
เสียคน
สี่ห้าคน
โดย
โอ้ ถือว่า ได้พอดีงามส่ำนี้เนาะเอ่อปีกายนี้ได้
โดย
แม่น
จักสอบปีกายนี่นะ
ได้ประมาณร้อย
โอ้
ลอย
ร้อยสอบ
ร้อยพู้นบ่
โดย
อ๋อบ่ธรรมดาแล้วซั่นนะ
เขาเจ้าก็แบ่งให้อยู่บ่อายหรือบ่
บ่ได้แบ่งครับ
เฮ็ดได้ได้ซะ
อ๋อ
ไม่ได้กินน้ำเขาเนาะ
อ๋อ
อาศัยเขากินน้ำเขา
โดย
ใส่กินนำเพิ่นเนาะ
อื ม เฮ็ดหน้าน้ำเพิ่นอาศัยกินน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม แม่นแหละ
แบ่งกันยากใช่ไหมว่า ไปขายข้าวขายน้ำมันบ่กุ้มกินนี่
อ๋อแม่นแล้ว
นั่นเพิ่นติอ่ะปะอยู่น้ำเขากินน้ำเขาสบาย
อ๋อ กินน้ำเขาเนาะ
แม่นแหละอืมถ้าเพิ่นสิแบ่งก็ย้านแบบเราไปขายเพิ่นซี้เนาะอีกอย่างก็บ่มีบ่อนอยู่
โดย อ่า แม่น
เวลามันบ่มีเงินเนาะอ้ายเนาะมีบุญมีศีลเนาะ
โดย โดย อ่า
ก็จักลิ้นพี่น้องเอ้ยก็คือว่าหั้นแหละชายโสดก็ว่าแม่น
โดย
อืม
อันนี้ก็ยังคออยู่เนาะเขาเจ้าได้อยู่ส่ำนี้ก็สาธุแล้วเนาะ
โดย โดย
แม่นแหละ อืม
ไปได้กลางค่ำกลางคืนเขียดลายอยู่บ่เขียดเท่านี้
ก้านอยู่บ่
เขียดอ่ะพอได้อยู่เขียดเนาะ
พอได้อยู่เนาะ
โดย
อืม
พอได้อยู่
โดย
อืม พอได้อยู่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
อืม
มาอยู่น้ำเพิ่นนี่จักปีแล้วอ้าย
หลายปีแล้ว
หลายปี
โดย
อืมเพิ่นเพิ่นเคยไหลอยู่บ่แบบว่า บ่อยากให้อยู่นำนี่นะ
บ่เคยได้
บ่เคยเนาะอ๋อ
อืม
บ่เคยหาเลยเกรงใจตัวเองซื่อเกรงใจเกรงใจโดย
แต่ เกรงใจ เจ้าก็คิดอยู่บ่ว่าอันสักวันหนึ่งสิไปจากเพิ่นแบบนี้นี่
ก็คิดอยู่หากแต่บ่มีทางไปอะนะ
บ่มีทางไป
อืม
โดย
บ่มีทางไป
ถ้าสิไปไสยากไป ลำบาก
เว้าง่ายๆ
อืม
เงินคำคำแก้วบ่มี
เนาะบ่น้อยก็ ก็คือทางอ้ายเพิ่นนี่ก็คิดเกรงใจอยู่นำเพิ่นหลายฟ้าหลายปีอีกอย่างก็บ่แม่นพ่อ
โดย
และก็บ่แม่นแม่เฮาเนาะ
โดย
อืม
บ่แม่นญาติพี่น้องเฮา
โดย
ก็คือเพิ่นอยู่นี่ เกิดมื้อใดมื้อหนึ่งเนาะ
โดย
แม่น
เพิ่นคิดอยากร้ายหรือว่าเพิ่นคิด ช่างเพิ่นอาจจะไหลหนี้ได้เนาะ
โดย
แม่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันบ่แม่นญาติพี่น้องแล้วก็บ่แม่นเชื้อสายเฮาเนาะ
โดย
มันบ่แน่นอนชีวิตเราเนาะมัน
โดย
แม่น
สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกวันทุกเดือนทุกปีเนาะ
โดย
อา
เว้าง่ายๆว่าขนาดลิ้นกับแขวยังกัดกันเนาะบ่น้อยเนาะ
โดย
เผาอิหยังที่เขาโพดว่า
แม่นอันนี้ก็คือกันแล้วเฮาอยู่นำหมู่เฮาต้อง คอยอดคอยพยายามพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย
อันนี้ก็เพิ่น ให้ไผบัตรซำนี้ก็ดีแหละเนาะอ้ายเนาะ
โดยโดย
อืม
อืมโธ่พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจังได ไผห่มเจ้าใช้ไผห่มเจ้า ไผห่ม
อืม
ไผโคมมีบ่ไผโคม
โคมก็ บ่เยอะบ่มีปานใดบ่โคม
บ่อยากมี อ๋อบ่มีเว้าง่ายๆว่าบ่มี
ไปโคมก็มัน บ่มีคล้ายๆเคยไปโคมมันลำบากเว้ย
อ๋อ
บ่ไผโคมเพิ่นติบ่แม่นไผโคมเจ้า
ไปโคมเพิ่นนี่แหละเยื่องเอง
อ๋อ
มันของ
ยืม
เออยืมเพิ่นมันของตัวเองนะ
อ๋อไผโคมมันเพิ่นเนาะยืมเพิ่นมา
อืม
โดย มันของตัวเอง
จักสิว่าไปได้ชีวิตคนเนาะแต่ละคนเนาะบ่น้อยมันบ่คือกันชีวิตคนเฮาเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่น
อ๋อพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดหม้องอื่นก็แบบหนึ่ง หม้องนี้ก็แบบหนึ่งไปแต่ละจุดแต่ละบ่อนมันก็บ่คือกันเนาะ
อืมแม่นแม่น
ชีวิตคนเฮาก็แตกต่างกันหลาย
แม่น
แต่กี้เพิ่นก็มานำแม่พี่น้องเว้าง่ายๆว่ามานำแม่ บ้านเกิดเมืองนอนก็พู้นทางเมืองพีนพู้นเนาะอ้ายเนาะ
ห้วยชานเนาะห้วยชานเมืองสิโปน
โอ้ห้วยซานเมืองเซโปน
ห้วยอ่า
บ่แม่นเมืองพีนเนาะ
อืมห้วยชานบ้านเพือง
อีสานเมืองเซโปน
ห้วยซานบ้าน
บ้านเฟือง
เขต
เพือง
ชายแดนลาวเวียดพุ่นทางพุ่นเด้อ
อืม แล้วบัดนี้แม่หรือพ่อก็มาเอามันอยู่พี่นะ
แม่
มาเอาผัวอยู่พี่
เอาผัวอยู่บ้านนี้
โอเค
อื
อืม
ม
อ่า
และ
แล้วได้แต่คนเดียวฮะ บ่มีบ่มี
อ่าแล้วคนเดียวนะเห็นอ่า
ได้คนเดียวเลยโอ
ได้คนเดียวเจ้า
้
โดย
ได้แต่ผู้เดียว
แล้วเจ้าก็มาอยู่นำแม่
โดย
อื
เออพี่น้องนี่คือบ่มีเลยมีแต่เราคนเดียวโคโลเลยเนาะ
ม
พ่อพี่น้อง
หลังจากนั้นมาอยู่ในจุดซุ่มนี่ก็ จักจักปีอ้ายจังพ่อแม่ได้ตาย
ประมาณโอ้สิบกว่าปีแล้วเนาะ
อ๋อ
แม่ตายตายแล้วก็
พ่อก็ตายอีก
เขาไปไทยหลังจากแม่ตายแล้วเขาไปไทยพุ่นประมาณปีหนึ่ง
อืม
พอนะ
ตาย
เสียอ่า
อ๋อ
บัดมาแล้วบ่มีหมอนอยู่เลย
โดย
อ๋อ
ว่างเปล่าเลยเนาะ
อืม
ว่างเปล่าเลยพี่น้องเอ้ย
ไปมันอยู่แล้วก็ไปอยู่มาลำลำลอยไปแล้วนี่แหละอยู่ไปตามป่าตามดง
เพราะ อืมแล้ว
อืม
ธรรมชาติ
เฮ็ดไปได้จะมาอยู่ในครอบครัวหลังนี้เว้าสู่ฟังหน่อยดู
เอา
แต่กี้เว้าง่ายๆเราเราประวัติดูแต่กี้
ตะกี้ อยู่นำเฮือนหลังนี่ก่อนเฮือนอันนี้
อ๋อมีอีกหลังเรือนหนึ่งเนาะ
อืมสองหลังมันอยู่หลังที่สองหลังนี้นะ
เออ หลังแรกๆเป็นจั่งใดคือได้มาพี่เอ้า
หลังแรกๆก็อยู่อยู่ไปอยู่มาเพราะว่าสิบกว่าปีแล้วก็
โอ้
นั้นบ่ ถูกต้องกับครอบครัวบ่อ่า
บ่
อ๋อ
ลูกหลานเพิ่น
ถูกต้องกับครอบครัวเพิ่น
โดย
อืม
เจ้าก็เลยหนีอีก
อ่าเลยโอ้เฮ็ดหยังก็
ผิด
เฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซะเขาเขาก็เบิ่งแต่เฮาผู้เดียวอาศัยแต่เฮาเฮ็ดหยังนะ
อ๋อ
ตามเบิ่งเขาคิดนะ
อืม
อืมอืม
ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดให้เฮ็ดให้เฮ็ดนาตากาก็มีแต่เฮาก็ นำพาลงก่อนเฮ็ดนะนะ
อ๋อ
แม่น
อ่าเพิ่นก็อิงใส่เฮาไปก็เห็นว่า
แล้วเมื่อยบัดนี้เนาะ
แม่น
อ่าเมื่อยแล้วโอ้
อืมบ่ไหว
หนีเกรงใจ
เพิ่นก็ให้อีกอีกอย่างเนาะ
ยาน
อืมเว้าง่ายว่าเราไปอยู่นำหมู่เราเฮ็ดไปได้ก็บ่ถูกบ่ต้องอยู่
อืม
บ่ถึกแม่นเนาะ
แล้วเนาะอ้ายเนาะ
โดย
อืม
หลังจากนั้นแล้วก็เจ้าก็ไปบ่ลำบ่ละ
โดย
แล้วก็มาอยู่นำครอบครัวหลังนี้
อืม
โดย
ขออยู่บ่ไปอยู่นำตำบิดนี่
หรือว่าเพิ่นเอิ้นหรือว่าเจ้าไปหาเพิ่นเพิ่นหาบ่
คอยบ่คอยอยู่นำเพิ่นเนาะอ๋อ
อ๋อไปขอเจ้าน่ะไปขอเพิ่นเนาะ
โดย โดย
โอเค
อืม
อืม
จะว่าขออยู่นำได้บ่ไปซี่ติ
อืมก็คอย
อืม
เพิ่น
อยู่แล้วพออันนั้นนะ บ่มีทางไปเลยนั่นแหละ
อ๋อคำแรกๆเจ้าเว้าได้กับเพิ่นเอา
อ่ะ
ขอเพิ่น
คำ
ครั้งแรกก็บ่ คอยคอยอยู่นำ
อืม
เจ้าให้แล้วเนาะนำเอื้อยให้แล้วอือนำ
อา
ได้บ่วะ
พี่นำน้องได้บ่คอยอยู่
ๆอืม
ว่าจังไดอันนั้นเพิ่นก็เอ้าเพิ่นก็บ่มีแนวสิตอบอยู่เนาะ
อืม อืม
ก็อยู่ก็ ทำอยู่แบบนี้แหล้ว
อ๋
นะ
เนาะ
ตูบอยู่แบบนี้แหล้ว
อแนวนั้นเนาะ
คันสินอนเที่ยงเพิ่นว่าเกรงใจ
เกรงใจ
เกรงใจเพิ่นเฮ็ดให้นาเด้มายามออกในห้องออกให้ออกนาเพิ่นก็ออกมานอนพี่
เพิ่นอยู่หลายคนเนาะ อืม
อื
เลยก็โอ๊ย
ม
มาปลุก
คันยามแลงหั้นอาศัยอยู่เนาะ
โดยขยามแลงนั้นเพิ่นไปออกนาได้นอนได้
อืม อาเพิ่นเข้าบ้านเนาะแล้วเจ้ามานอนนาบัดนี้เนาะ
นอนได้
โดย
อ๋อเข้าใจแล้ว
ก็คือเว้าง่ายๆเบาหน่อยคันเวลาอันเจ้าของเที่ยง
อืม อืม
ยามแลงเขาเจ้าจะเมื่อบ้านเนาะอ้าย
โดยโดย
แม่นๆๆ
อ้ายก็จะนอนในเที่ยงเขาเจ้า
โดย
อืม
เวลาเขาเจ้ามานอนหน้าอ้ายก็จะปะปุกตูบอยู่มุงใหม่
โดย
เพราะว่าบ่ได้อยู่นำเขาเจ้า
อืม
โดย
อีกอย่างก็ย้าน ว่าง่ายว่าเฮาอยู่นำเพิ่นก็ย้านเครื่องของเสียหรือว่าช่างเสียเนาะอ้ายเนาะมันก็จะยากแม่นบ่
แม่น โดย โดย
อืม
อืมชีวิตของคนเฮาพี่น้องเอ้ย ก็แต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะบ่น้อยเนาะ
แม่นๆๆ
พังแล้วก็โอ้จักสิว่าจั่งใด
ถือว่าเป็นคำพ้อยเนาะบ่แม่นคำพร้าเนาะ
โดย
บ่แม่นคำผา
บ่แม่นคำพร้าคำพร้อย
คำผานี่จะเป็นแนวใดบ่น้อย
คำพร้านี่อันอ่าญาติพี่น้องยังแต่พ่อแม่ตายเบิดบ่ หรือว่าแนวใด <chuckles> บ่สัญญาคำพ้อยนี่แบบอ่านบ่มีญาติพี่น้องบ่หรือแนวใด บ่น้อยก็บ่เข้าใจปานใดเนาะ
แม่นลูก
แม่นบ่
ลูกคำผานี่จะอันพ่อแม่ตายปะเอ้า
อืมๆแม่นคำพร้าคำพ้อยนี่มันหยังบัดนี้
ก็คือลาวนั่นแหละคำผา คำพ้อย คำพ้อยแล้วแนวใดอีกบัดนี้บ่ฮู้เนาะ
อือ
หรือว่าญาติพี่น้องบ่มีเนาะ
พอชุดบ่มีบ่มีหยังเลย
ญาติพี่น้อยบ่มีเนาะ
อืมบ่มีหยังเลย
โสด
อื
โตคนเดียวเลยเนาะ
อ่า
ม
คำพ้อยนะ
โอ้อาจสิเป็น
เจ้าไว้ดีๆเด้อไข่ไก่ของ
โดย
อืม
เบาลาบ่ให้
อืม
อืมบ่าวอ่า
เบาลาแม่นแหละกระปะ
บ่ล่ะเนาะ
บ่ลา
กระป๋องหันยันมากิน
โดย
อืม
เจ้าก็ห้อยไว้สูงๆพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
โดย
ห้อยไว้สูงๆก็ยัน ว่าบ่ได้ได้กลางค่ำกลางคืนเนาะ
โดย
แม่นๆๆ
มามาพัดโอ้ยตูบไปสิมันมักเข่าแท้ๆได้พี่น้อง
โดย
ฝนตกวังไหนนี่อูกอูกเลยเนาะ
อืม
โดย
อื เจ้าบ่นั่งทุนนั่งผีบ่เวลาฝนตกแห้งบ่อ้าย
ต้องได้ดังไฟได้เนาะ
ก็อ่านั่งพุ่นนั่งพี่แล้วเนาะฝนตกมา
เจ้าเขาไปหาพื้นอยู่พี่เด้อ
โดย
เพราะว่าอัน ว่าง่ายว่ายันยุ่งหันนะพี่น้องเนาะ
โดย
แต่ว่าสิดังแห้งก็บ่ได้เลยเบาหน่อย
แม่น
แม่น
เจ้าฮู้บ่ว่าเป็นหยังจังว่าดังบ่ได้ มันแพ้บัดได้เนี่ย
อืม
มันถึงอ้ายไผ่นี่ถือว่าโคตรบ่ได้
โดย
อืมดังอยู่เนาะเอาเนาะ
แม่นคันสะมาเป็นฐานนี่จะได้
แม่นสะเป็นฐานลงเพียง
อื ม ก็น้องว่าจักสิว่าจังไดเนาะ ชีวิตเฮาแต่ละคือกันแต่ละคนมันบ่คือกันก็คือว่าแหละเจ้าไว้ดีๆเด้ออ้ายนี่เด้อ
โดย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 
แม่นพี่น้องเอ้ย
แม่ดีโดย
ก็คือทั้งเฮาก็บ่ได้มาด้นเฮาก็สิรีวิวให้เบิ่งข้างนอกพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้มาด้นเติบแล้วก็ว่าแม่นได้ นี่ บ่ได้มาด้นเนาะก็คือตูเพิ่นก็ เพิ่นจะขอไผบัตรนำเขาเจ้าเขาเจ้ามาเฮ็ดให้ใหม่
คือว่าไผในตัวเขาแล้วเนาะ คือว่าห่วงแล้ว
พอได้อยู่ไปเนาะ
ก็
อันนี้มันบ่แม่นว่า
ไปได้เด้อ
คอนเทนต์เด้อพี่น้องมันบ่แม่นว่าอันนั้นเพิ่นเฮ็ดเอาอันนี้หั่นมันจะอีหลีเนาะ
ดอน อายุประมาณสามสิบ
เพราะว่าทั้งหมู่บ้านและก็ทั้งพ่อบ้านเพิ่นก็เว้าหางเสียงแบบเดียวกันหมดพี่น้องเอ้ย
ลุยงานต่อเนาะ
เพราะว่าเพิ่นนี่
เฮ็ดนาทำมาแล้วเลยเนาะ
คือพ่อแม่
ชาวไร่ชาวนา
ตายปะหมดเอื้อยไอ้น้องบ่มีพี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้แหละเนาะ
เต้าคืนบ่ บ่ได้เฮ็ดเนาะ
เฮามาเห็นก็โอ้ยสภาพ บ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย
มีแต่สละเนาะ
ไปไล่มงไล่บอนก็จะบ่คือกันพี่น้องเนาะเฮาก็ช่วยได้แต่ซ้ำที่เฮาช่วยพี่น้องเนาะ คันผู้ใดอยากช่วยเหลือไอ้
กินอยู่
ดอนเนาะพี่น้องหรือว่าไอ้ดอนเนาะ
ก่อนเนาะ
ก็บ่าวสัญญาก็ยินดีพร้อมเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเล็กๆน้อยๆก็ได้บ่ได้ว่าเนาะน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเว้าง่ายๆเนาะก็คือทั้งเฮาก็จะได้ทานไปเล็กๆน้อยๆก็คือบ่าวสัญญาหั่นแหละพี่น้องเนาะ เฮามีน้อยเฮาก็ทานน้อยเนาะ เฮาก็จะทานแหน่เอาไว้แหน่แบบนี้หั่นเนาะพี่น้องเนาะก็คือเงินเฮาเองหั่นเฮาก็จะทานแหน่เอาไว้แหน่เพราะว่าบุญกุศลส่วนนี้มันอาจจะเฮ็ดให้เฮา ในข้างหน้าพี่น้องบ่าวสัญญาคิดว่าเนาะ คันเฮาทานชาตินี้หรือว่าชาติหน้าเฮาก็จะเป็น คนที่หังมีหรือว่าอยู่ดีมีแห้งเนาะ บ่าวสัญญาคิดว่าเนาะ คันเฮาอันอาจจะบ่ได้ทานก็ชาติหน้าเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาสิเข้าไปล่าเพิ่นก่อนเนาะ เฮาก็ มื้ออื่นก็สิอัปเดตน้องอาเบยให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันอีกเทื่อนึง เอาอ้ายบัดนี้ฮะน้องก็สิได้กลับบ้านก็เด้ออ้ายเด้อ
โดยโดยโดย
เพราะว่าอัน ให้อ้าย ดูแลสุขภาพให้เด้อเพราะว่ายุ่งก็หลายพี่น้องเอ้ยเฮาอยากมีเงินซื้อมุ้งให้เพิ่นเด้จักพื้น
โดย โดย
ก็เฮาก็สิถามเบิ่งพื้นธรรมดาลองเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพื้นใหญ่หั่น มันใหญ่โพดอ้ายเอ้ยมันใกล้เตียงเจ้าแล้วมันสิขึ้นพื้น
เอาธรรม ธรรมดาพื้นธรรมดาพื้นหน่อยได้เนาะ
พื้นทั้งพื้นหน่อย
โดย
อาจจะได้ เฮาก็สิสืบถามเบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเฮาก็สิได้อำลาพาจากไอดอนเพิ่น คลิปนี้ก็เฮาก็สิได้จบเพียงเท่านี้ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้ายเพิ่นในพี่น้องเนาะลูกคำพานาคำพ้อยก็ว่าแม่นเนาะ
โดย
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีอ้ายสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี